สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เรามาพบกัน ในวิชาสุขศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับจากคุณครูพัชระอินมณีนะครับ วันนี้ ครูพัชระ ได้นำเอา วิชาสุขศึกษา มาให้นักเรียนได้เรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง นะครับ เป็นเรื่องของ การเรียนรู้ ตัวเรานั่นเองนะครับ ในวิชานี้ นะครับเราก็มีตัวชี้วัดที่นักเรียน ควรจะต้องรู้จักก็คือ เมื่อเราเรียนวิชานี้แล้ว นักเรียนสามารถ จะอธิบาย ลักษณะและการเจริญเติบโตของร่างกายของมนุษย์ได้นะครับ นอกจากนั้น เรายังสามารถเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของตนเอง กับเกณฑ์มาตรฐานด้วยนะครับ และ ประการสุดท้าย เราสามารถที่จะระบุปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของร่างกายของคนเราด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวชี้วัดของ วิชานี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อว่า คำว่าการเจริญเติบโตนั้น มันมีลักษณะอย่างไรนะครับ เนื่องจากนักเรียนอยู่ในวัยเรียนนะครับ ร่างกายของนักเรียนเอง ต้องมีการเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นในอนาคต พูดง่ายๆก็คือ เราต้องโตขึ้นทุกวันทุกวันนั่นเองนะครับ เราจึงควรจะต้องเรียนรู้ ลักษณะการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ ตามเกณฑ์มาตรฐาน ของการเจริญเติบโตของเด็กไทย อันนี้เราคงไม่ไปเปรียบเทียบกับเด็กญี่ปุ่น เด็กจีน หรือฝรั่งอะไรทั้งนั้นนะครับ เราจะเปรียบเทียบกับเกณฑ์มาตรฐานของเด็กไทยของเรากันเองเนี่ยนะครับ รวมทั้งปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโต คำว่าปัจจัยที่ส่งผล ต่อการเจริญเติบโตของคนเราเนี่ยนะครับก็คือสิ่งต่างๆนะครับหรือเหตุผลต่างๆที่จะทำให้ ร่างกายของเรานั้นมีการเจริญเติบโตตามเกณฑ์ไหมหรือต่ำกว่าเกณฑ์หรือสูงกว่าเกณฑ์หรือมี ลักษณะของการเจริญเติบโตที่มีอะไรบกพร่องที่เราจะต้องแก้ไข เพื่อ นำมาปรับใช้ ในการดูแลตนเองให้เจริญเติบโตสมวัย คำว่าสมวัยตรงนี้ นักเรียนอาจจะหมายถึง นักเรียน ในห้องเราเนี่ย นะครับ เราจะสังเกตว่า นักเรียน ทั้งห้องเนี่ย ทุกคนไม่ได้มี ความสูงเท่ากันไม่ได้มีน้ำหนักเท่ากันไม่ได้มีความอ้วนเท่ากันความผอมเท่ากัน ทั้งๆที่ อายุก็อยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับอยู่ในเกณฑ์เดียวกันทั้งหมดแต่ว่า เราจะสังเกตเห็นความแตกต่างระหว่างบุคคลกัน นั่นแปลว่า เรา มีปัจจัยที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตแตกต่างกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนในเรื่องนี้กัน เรามาดูความหมายกันสักนิดนึง นะครับในเรื่องการเจริญเติบโต ก็หมายถึงการที่ร่างกายมีขนาด และสัดส่วนเพิ่มขึ้น นะครับมีน้ำหนักและส่วนสูงเพิ่มขึ้น คงไม่มีใครที่จะมีสัดส่วนลดลงใช่ไหมความสูงลดลงไม่มีนะครับอย่าง แย่ที่สุดก็เท่าเดิม มีน้ำหนักและส่วนสูง ถ้าไม่เจริญเติบโตเลยเราก็เท่าเดิม นะจะไม่มีต่ำกว่าเดิม แต่ส่วนใหญ่ นักเรียนทุกคนก็จะมีน้ำหนักและส่วนสูงเพิ่มขึ้น เราเรียก สัดส่วนที่เพิ่มขึ้นตรงนี้ว่าเป็นการเจริญเติบโตนั่นเองนะครับ ทีนี้ เรามาดู ลักษณะการเจริญเติบโตของมนุษย์เราเนี่ยนะครับว่า มนุษย์เรานั้น มีมีลักษณะการเจริญเติบโตอย่างไรนะครับ เมื่อ คนเรา เจริญเติบโตขึ้น คนเราก็จะมีลักษณะรูปร่างเปลี่ยนแปลงไปตามเพศและวัย ทำให้เกิดความแตกต่างเช่น เด็กจะตัวเล็กกว่าผู้ใหญ่ นอกจากเพศและวัยที่ทำให้มีลักษณะ รูปร่างแตกต่างกันแล้ว การถ่ายทอดลักษณะจากพ่อแม่สู่ลูก ก็มีส่วนทำให้ ลักษณะรูปร่างแตกต่างกันได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ เราก็จะมาดูกันว่า ลักษณะการเจริญเติบโตของมนุษย์นั้น เราจะ คำนึงถึงอะไรบ้างนะครับ ในส่วนที่หนึ่ง ที่เราพูดถึงก็คือเรื่องของน้ำหนัก นะครับ ถ้าร่างกายของคนเรา มีน้ำหนัก เพิ่มมากขึ้น ซึ่งเราสามารถรู้น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นได้จากการชั่งน้ำหนักนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีการชั่งน้ำหนัก ตัวเรา อยู่เสมอ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเมื่อนักเรียนเข้ามาเรียนในชั้น ตั้งแต่อนุบาล ประถมศึกษาปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามเนี่ยในแต่ละปีคุณครูประจำชั้นก็จะต้องพาเราเนี่ยไป วัดส่วนสูง ชั่งน้ำหนักนะครับเพื่อ ดู ลักษณะของการเจริญเติบโตของเราว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือไม่อย่างไรนะครับ เมื่อ เราเป็นทารก เมื่อร่างกายเราเจริญเติบโตมากขึ้น ร่างกายก็จะมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ การปฏิบัติตนก็จะมีผลต่อน้ำหนักตัวเช่น คนที่รับรับประทานอาหารไขมันสูงใช่ไหมบางคนก็ชอบพวกของทอด ของที่ มีไขมันสูงหรือชอบรับประทานของหวานเป็นประจำนะครับจะมีน้ำหนักตัวมากหรืออ้วนนั่นเอง ส่วนคนที่เบื่ออาหารรับประทานอาหารได้น้อย ก็จะมีน้ำหนักตัวน้อยหรือผอมนั่นเอง อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะ สังเกต ในเรื่องของการเจริญเติบโตของคนเราก็คือ ส่วนสูง ส่วนสูงที่เพิ่มขึ้นแสดงให้เห็นว่า ร่างกายมีการเจริญเติบโตขึ้น ซึ่งการที่เราจะรู้ว่าตนเองมีส่วนสูงเพิ่มขึ้นหรือไม่นั้น ทำได้โดยการวัดส่วนสูงเปรียบเทียบกับช่วงเวลาที่ผ่านมาใช่ไหมครับ ร่างกายของคนเรานั้นจะสูงขึ้นตามวัย แล้วก็เริ่มคงที่เมื่อถึงวัยผู้ใหญ่ เราก็จะไม่สูงขึ้นอีกแล้วนะครับซึ่งนอกจากเพศและวัย และส่วนสูงของพ่อแม่ก็มีผลต่อส่วนสูงของลูกด้วยเช่นเดียวกัน โดยส่วนใหญ่ถ้าพ่อแม่เตี้ยลูกก็จะเตี้ย นะครับถ้าพ่อแม่สูงลูกก็จะสูงแต่ก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับที่พ่อแม่ไม่สูงมากนักแต่ลูกก็สูงมากขึ้น เป็นเพราะว่าเรื่องของ สิ่งแวดล้อมแล้วก็การปฏิบัติตนนั่นเองนะครับทำให้ ส่วนสูงนั้นอาจจะมีผลที่แตกต่างไปได้นะครับ ลูก ที่จะสูงหรือจะ เตี้ย การออกกำลังกายก็มีส่วนเหมือนกันนะครับถ้าหากว่า เด็กๆได้มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้ว มีการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้ว นะครับก็จะทำให้เราสูงขึ้นในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมี คำแนะนำใช่ไหมครับว่าเออ ถ้าอยากสูงบางคนก็บอกเออต้องดื่มนมอันนี้ก็ ยังเป็นเรื่องที่เราต้องศึกษาหาความรู้กันเพิ่มเติมนะครับแต่แต่ว่าจะจริงหรือเท็จอย่างไรก็ตามการดื่มนมก็มีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่แล้วนะครับก็เป็นสิ่งที่ดี นักเรียนก็ควรจะดื่มนมนะครับ เอาละครับในชั่วโมงแรกครูก็คงจะ เกริ่นนำในเรื่องของการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์เราไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับนักเรียน ครู จะ มา พูดให้นักเรียนฟังต่อใน ในช่วงถัดไปนะครับนักเรียนในสัปดาห์ถัดไป วันนี้ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขต่อการเจริญเติบโตของร่างกายของตนเองนะครับเราต้องหมั่นสังเกต หมั่นดูแลร่างกายของเราเอง นะครับเพื่อ การเจริญเติบโตที่สมวัยนั่นเองครับวันนี้สวัสดีครับเด็กๆ